เรามาเริ่มในส่วนของการสร้างเนื้อหาให้เว็บไซต์เราเลยนะครับ การสร้างเนื้อหาให้เว็บไซต์นะครับ สิ่งแรกที่อยากให้ผู้ดูแลระบบทุกท่านนะครับ จัดทำก็คือการจัดการหมวดหมู่ เพื่อที่เนื้อหาที่เราสร้างนะครับ จะได้มีหมวดหมู่รองรับ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราดึงไปแสดงเป็นโมดูลที่หน้าเว็บแสดงทั้งหมวดหมู่ จะได้เป็นหมวดหมู่ที่ถูกต้องนะครับ การจัดการหมวดหมู่นะครับทำได้โดยไปที่ไปคลิกที่ไอคอนนะครับ การจัดการหมวดหมู่หรือไปที่แถบเมนูเนื้อหานะครับ การจัดการหมวดหมู่นะครับ เพิ่มหมวดหมู่ใหม่ ในกรณีที่เราจะเพิ่มหมวดหมู่ใหม่ทันทีนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ขอให้ใช้คลิกที่ไอคอนการจัดการหมวดหมู่ก่อนนะครับนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหมวดหมู่ทั้งหมดที่เราสร้างไว้นะครับ บางทีเราอาจจะเห็นแสดงเป็นจำนวนที่เรากำหนดไว้นะครับ แต่วันนี้เรากดไปแสดงทั้งหมดก่อนดีกว่านะครับ ในการสร้างหมวดหมู่ใหม่นะครับ ให้กดที่สร้างใหม่ตรงนี้นะครับ หรือแก้ไขหมวดหมู่เดิม โดยที่เราต้องติ๊กเครื่องหมายหน้า checkbox ต่างๆก่อน แล้วค่อยกดแก้ไขนะครับ หมวดหมู่นะครับ จะมีค่าที่เป็นค่ารายละเอียดของหมวดหมู่นะครับ ก็จะมีชื่อหมวดหมู่นะครับ สถานะ การเรียงลำดับ การเข้าถึงภาษา แล้วก็ ไอ ดี นะครับ เรามาลองสร้างหมวดหมู่ใหม่กันสักหนึ่งอันดีกว่านะครับ ให้กดที่เครื่องหมายสร้างใหม่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดมาให้เรากรอกนะครับ ชื่อก็เป็นชื่อทดสอบนะครับ หมวดหมู่ alias นะครับ อยากให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษที่สื่อกับชื่อด้านบนนะครับ เพื่อที่ว่าระบบจะได้ดึง alias ตัวนี้มาแสดงในแถบ ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้นะครับ alias ก็เป็น test category นะครับหมวดหมู่หลักนะครับ ถ้าเรากดว่าไม่มีหมวดหมู่หลัก หมวดหมู่ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นี้จะกลายเป็นหมวดหมู่หลักโดยปริยายนะครับ แต่ถ้าเราเลือกจะให้หมวดหมู่ที่เราสร้างใหม่นี้ไปอยู่ใต้หมวดหมู่ไหนนะครับ ก็ให้คลิกที่ชื่อหมวดหมู่นั้นนะครับ กรณีนี้ให้เราสร้างเป็นหมวดหมู่หลักก่อนละกันนะครับ สถานะนะครับ เผยแพร่หรือไม่เผยแพร่นะครับ หรือให้ไปจัดเก็บที่คลังเนื้อหาก่อน หรือว่าเราจะไปคลิกที่การจัดการถังขยะเพื่อที่ดึงหมวดหมู่ที่เราเคยลบขึ้นมามาแสดงก็ได้นะครับ สถานะการเข้าถึงนะครับ เป็นแบบเผยแพร่สาธารณะนะครับ หรือเป็นผู้ลงทะเบียน หรือเป็นแบบพิเศษ หรือเป็นแบบกำหนดการเข้านะครับ ว่าเข้าถึงได้ถึงชั้นไหนนะครับ ตอนนี้เราให้เป็น Public ก่อนนะครับ ภาษาทั้งหมดถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกเลยนะครับ เมื่อกดบันทึกนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนเราว่าหมวดหมู่ถูกบันทึกนะครับ ให้เราปิดนะครับ บันทึกหรือปิดหรือปิดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะออกไปหน้าจัดการหมวดหมู่อีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นหมวดหมู่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ว่าเป็นชื่อหัวข้อทดสอบหมวดหมู่นะครับ เมื่อเราสร้างได้หมวดหมู่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปจัดการเนื้อหาของเราต่อนะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็สิ้นสุดการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ